สวัสดีนะครับทริปนี้นะครับเรากำลังจะไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกันนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะพักกินอาหารกลางวันกันนะคะ ที่ร้านลมดีคาเฟ่ค่ะ อยู่แถวแถวชะอำนะคะ แล้วก็อาหารที่เราสั่งวันนี้ก็จะมี ข้าวไข่ข้นกุ้ง ข้าวกะเพราแล้วก็ยำกุ้งใหญ่นะคะ อาหารหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านนี้นะครับ ข้างหลังจะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็มีทางให้เดิน ตรงนี้มีห้องเด็กเล่นเหรอ
สวนบริเวณ แถวแถวคาเฟ่ก่อนนะคะ เป็นสะพานไม้เดินทอดไปในดงกล้วยนะคะ แล้วก็มีศาลาให้นั่งกินกาแฟ พักกิน แล้วก็ชมวิวทุ่งนาตรงนี้ไปด้วย ถึงแดดจะร้อนนะคะ แต่ก็พอนั่งกินกาแฟนะ มันก็จะเย็นสบายอย่าง สดชื่นมากๆเลยเนาะใช่ไหม
มีบานาน่าไหมดูสิ
เย็นสบาย อากาศสดชื่นดีค่ะ
เห็นไหมมีคนมาเดินด้วย
ถ่ายรูป ไอ้ยาระวังตกน้ำแม่จะตกน้ำ
ตรงนี้เป็นศาลาดูสิ นี่มีป้าย
ศาลาใหญ่
อยู่ข้างหลัง
ศาลาใหญ่
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับป้ายดีกว่า มาถึงแป๊บเดียวเองอ่ะ ขอกินไอติมแล้วอ่ะ
งั้นแม่ตักให้แบบ นี้นะคะ โอ้โห ไอติมอะไรคะ สตรอเบอรี่ใช่ไหม เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาแวะเที่ยว The Field Animal นะคะ เดี๋ยวพาอายานะคะ ไปดูกระต่าย ดูสัตว์ ดูเต่า ดูซิว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ใช่ เต่า Go กันเลยไหม Go go โอเค let's go ไปเลย
นี่นะครับ The Field ดูดิค่าเข้าเท่าไหร่ ร้านอาหารตะกี้ที่เรากินได้ส่วนลดจะแลกบัตรฟรีได้1ใบนะครับ
เดียวนะคะ
ค่ะ
80 บาทจ้ะเด็กรุ่นนี้ไม่เสีย
เด็กรุ่นนี้ไม่เสียนะครับ
ค่ะตะกร้าละ100จ้ะกระเจี๊ยบให้เต่าค่ะ อันนี้ให้ปลาตรงสะพาน อันนี้ให้แกะของเราจะมีสติกเกอร์บอกนะจ๊ะ
แกะกินทางนี้เหรอ
อ๋อมีบอกมีบอก
ใช่ กินถือถั่ว
อ๋อ
อันนี้ปลาคาร์ฟกระต่าย
โอเค เราก็เขียนไว้หมดแล้วเนอะก็ดูได้
ใช่จ้ะ 180นะคะ
กระต่ายอยู่ข้างในนู่นค่ะ
กระต่าย
ศาลา ปลาคาร์ฟ จะปลาคราฟไหม ปลาคราฟก็คือปลา ว้าว
ปลามาเต็มเลย
อาหารปลา
นี่ไง
อาหารปลา นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากัน
นี่เขาอ้าปากเตรียมกินแล้ว
เดี๋ยวหนูไปยืนตรงนี้ก่อน ปลาช่วยทำนี้เนี่ย ตายอยู่ น้ำกระเด็นเยอะมาก
กระเด็นเยอะเกินไปอ่ะ สองสาม
บ่อเต่าใช่ไหมเต่าใช่ไหม
เอาตัวเล็กระวังเหยียบนะ
นี่ดูเต่าอยู่ใกล้ๆเห็นไหม
กินกระเจี๊ยบได้ด้วยเหรอวะ
เต่า
ปากมันรูนิดเดียวเอง
เมีย เอากระเจี๊ยบไปให้เต่าสิ อ้าวต่อมานะครับ กรงฟลามิงโก้เห็นไหมเห็นนกฟลามิงโก้ไหม นก ข้างหน้านู้นจะเป็นกระต่ายเห็นไหม มีกระต่ายนั่งอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะเห็นไปดูกระต่ายสิ
แควกแควก
กระต่ายนี่ค่ะ กระต่าย เข้าไปด้วยเหรอ
ได้อาแตะเก่งมาก เห็นไหม มีตัวไหนอีกคะ อะไรค่ะใส่ปากกระต่ายเลย
อาหารไม่ใช่เป็ดสิ เดี๋ยวมาให้อาหารเป็ดกันนะครับมีห่านกับหงส์
ให้มายาเม็ดหนึ่งมายาโยนด้วย โอเค หนึ่งสอง โยนไม่ได้ถึงเลยลูกอยู่ตามใต้ต้นไม้หมด
ต่อมาเราจะมาดูกวางกันนะครับ อุ้ยแล้วก็มีนกยูงด้วยนะ กวางไม่ใช่กาง กวาง ไปดูสิ
ทำให้ดูอ่ะหนึ่งสองหยอด ปึ้ง เห็นไหม
วันนี้นะครับเรามาเที่ยวกับแกะนะครับ <laughs> มีแกะมาเดินด้วยนะครับ
มันออกมาจากกรงได้ยังไง
เดินตามเป็นหมาเลยครับ โอ้โหเขาเดินมารอกันเลยดูสิ บอกมา อาหารอยู่ไหน เอาอาหารมาเร็ว เขาเลี้ยงเยอะมากเลยอ่ะ เขาเอาเต่าไซส์ใหญ่มาไว้ข้างนอกเนี่ย เห็นไหม เต่าใหญ่ๆโอ้โห อันนี้เต่าใหญ่สุดเลย ใหญ่ไหม เต่าซูคาต้า ใหญ่มากเลยเห็นไหม
เห็นไหมหนูบอกไก่
โอ้ยไม่ใช่ไก่ค่ะแต่อันนั้นเขาบอกเป็นนกพิราบหางแบนเห็นไหมหางมันจะแบนๆนะนี่เขาเรียกตัวอะไรคะ กุ๊กเหรอ ตัวอะไรกุ๊ก จริงๆบริเวณมันจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่อากาศร้อนที่สุดในรอบปีเราก็เดินแค่นี้พอ
มาสุดยอด โดเรมอนเขารู้จักโดเรมอนนะ
หมดแล้วค่ะ
เต่านะ
เดี๋ยวเราไปนอนกันนะคะ
นี่ซุปเนื้อนะคะ100แต่ว่าคือได้เนื้อเยอะมากรสชาติอร่อยมากเลยอะ แซ่บวิชาชาร์จ
มาถึงที่พักที่จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ พอดีเราแวะพักกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็2 ทุ่มแล้วนี่นะครับโรงแรม Hopinn ชุมพรนะครับ เป็นโรงแรมคล้ายๆกึ่ง business นิดนึงนะครับ ยากับคุณแม่มาถึงห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสภาพในห้องหน่อย นี่ครับสภาพในห้องนะครับไม่มีอะไรเนาะมีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีเด็กนอนอยู่
ห้องน้ำก็มาตรฐานดีนะ
ทั่วๆไปปกตินะครับ
ห้องนี้ราคา600 บาทต่อคืนนะคะเรามาในวันพฤหัสแต่ถ้าวันศุกร์เสาร์อาจจะอีกราคาหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเด็กงอแงแล้วค่ะไปก่อนนะคะ